แต่ง หน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยว จะ ไปเช็คเมลสักแป๊บหนึ่งเอา อาหารให้เจ้าแมมก่อน เพราะว่าเมื่อกี้นี้เข้าห้องน้ำมันก็ เข้ามาเกาะแข้งเกาะขาว่า แม่ขอ ข้าวหนูหน่อย เอาลูกไป เห็นไหมเห็นไหม วิ่งวิ่ง นะ แม่ลูก น้ำหนูหมดหรือยังแม่ดูน้ำ เดี๋ยวโอ้น้ำหมดด้วยให้แม่รู้ว่าน้ำหมด เอาน้ำให้หน่อย ก็ เติมน้ำ กิจวัตรประจำวันต้องดูแลคุณชายมอมแมมด้วย อ่ะลูกอ่ะ โอ้หนูหิวน้ำอ่ะลูกอ่ะหนูหิวน้ำครับ หืม นี่กันสิเดี๋ยวจะเอาเข้าไปไว้ข้างในให้ หิวน้ำมาก น้ำ ไอตัวเนี้ยแหละเป็นตัวที่อยู่เป็นเพื่อน พูดไม่ได้อะไรไม่ได้แต่ว่า เขาก็แสดงออกให้รู้ว่าเขาว่ารักเรา เข้ามาคอเคลียร์ไม่รู้เป็นลูกกระต่ายหรือเป็นลูกหมา เอาพ่อก่อน เนี่ยแหละกิจวัตรที่ต้องทำให้เขาทุกวันก่อนไปทำงาน ก็ต้องบอกเขาถ้าไม่บอกเขาแล้วเขาก็จะงอน งอนว่าแม่ไม่รักเขาแล้วเหรอ แล้วก็หันก้นให้ โอเคนะมามีไปทำงานนะวันนี้นะ จาก ดูแลโมแมมแล้วก็ตอนนี้ก็จะเช็ค เมล แล้วก็ อีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ ไปทำงานละ ก็ กำลังจะออกไปทำงานกันแล้วนะ ตอนนี้ลงมารับซิมิลัน กำลังเตรียมตัว เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งซิมิลันที่โรงเรียนด้วย แพ็คของเองทุกอย่าง วันนี้ดูสิเนี่ยคุณชายสุดหล่อ หล่อมากเลย
But short hair.
เอกาย he handsome anyway อ๋อ
Oh yeah.
นะ อืมนี่ อืม I get my lipstick on.
โอเค ตอนนี้เดี๋ยว ข้างบนนี่เขาวุ่นวายกันลองออกไปคอยอยู่ข้างนอกก็แล้วกัน ก็เนี่ย ตอนเช้าก็จะวุ่นวายอย่างเงี้ย ซิเมลันบอกว่ารองเท้าสวย น้องหนิงเขาบอกว่าที่อ้องซื้อรองเท้าไปจากเมืองไทยไม่เคยได้ใส่สักทีหนึ่ง ก็มันยัง ไม่ไม่ไม่อากาศยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะก็เลยไม่ได้ใส่อันนี้ก็ เดี๋ยวให้ดู <laughs> ก็ใส่ให้ดูแล้วนะน้องหนิงนะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ทุกคนทยอยกันออกมาเหลืออยู่คนเดียวที่ยังไม่ออกมาก็คือซิมิลัน ก็มีรถอยู่คันเดียวอ่ะเนาะต้อง ขนย้ายผู้คน ไป ตามที่ต่างๆ โอเค ตอนนี้อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตมาหาดูของกินก่อนแฟนเพิ่ง ปล่อยให้ลง ที่ข้างล่างเมื่อกี้นี้ที่บาทอมบวกตอนนี้ที่อยู่ที่บาทอมบวกแล้วหา ของกินไป กินตอนช่วงทำงาน เผื่อเดี๋ยวหิว เนี่ยเป็นบรรยากาศ หาอะไรกินดี ช็อกโกแลต อันนี้โคลาบี้นี่นี่นี่หัวมันเป็นอย่างนี้เจอละ อยากเห็นก็ถ่ายให้ดูแล้วนะ แยกกับ แม่เรียบร้อยแล้วแม่เพราะว่าแม่เขาจะมาทำ เอ่อแว่นตาพี่ก็แยก กันตรงนี้ตรงนี้แถวนี้ก็จะเป็น ที่ รอรถเมล์ที่จะไปหาลูกค้า ที่นี่ก็จะเป็นอะไรที่ว่าต้องเข้ามาทุก สองอาทิตย์ นี่เรียกว่าบ้านทอมบวกฟลอร์เฮาส์นะคะ ที่ก็รอรถเมล์เบอร์สี่แล้วก็ <coughs> เดี๋ยว ก็จะไป ทำงานยังไม่ถึงบ้านลูกค้าเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะแปดโมงครึ่งยังเช้าอยู่สำหรับพี่ ตอนนี้ก็รอรถเมล์ที่จะมารับ ที่รอรถอยู่อีกประมาณสิบห้านาทีกว่ารถจะมาถึงตรงนี้จะถ่ายให้ดูที่ theater ที่ซิมิลันเขาเคยมาเต้นบัลเล่ บรรยากาศโดยรอบ มีน้ำพุ อันนี้จะเป็น คล้ายๆกับชุมทางที่รถทุกสายจะต้องมาจอดที่ตรงนี้นี่มีสองฝั่ง ตอนนี้ก็ อีกสิบห้านาทีกว่ารถจะมาเสียงไม่รู้ว่าจะได้ยินชัดหรือเปล่าเพราะว่าที่นี่ก็เสียงดังมากเลยแต่ว่า ตอนเนี้ยที่เนี่ยมันยังเช้าอยู่คนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่พอสายๆไปสักหน่อยหนึ่งคนก็จะเยอะขึ้น ก็ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลัง จะไปบ้านลูกค้า ก็ นั่งอยู่บนรถเมล์ ของ เยอรมนีนะ ก็ ถึงแล้ว แต่ว่าต้องเดินไปอีกนิดหน่อยกว่าจะถึงที่ตอนนี้ก็เป็นทางเดินที่ว่า ต้องเดินไปอีกประมาณ สามร้อยเมตรเพราะว่าสถานเอ่อป้ายจอดรถเมล์เนี่ยมันจะ มีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปก็น่าจะเหมือนที่เมืองไทยอ่ะนะตรงนี้ก็เป็นทางที่จะ เดินไป นี่คือรถเมล์รถเมล์ที่นั่งมาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็กำลัง เดิน ไปบ้านลูกค้าแต่ว่าไม่ต้องรีบเท่าไหร่เพราะว่า ปกติจะ ถึงประมาณเก้าโมงสิบห้านาทีแต่วันนี้มาถึงเร็วกว่ากำหนดครึ่งชั่วโมง ก็ไปเรื่อยๆ ถามว่าวันนี้มาทำอะไร วันนี้มาดูแลคนแก่ คน คนสูงอายุเรียกคนแก่หยาบคายมาก ก็ เดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านของลูกค้าละ ดู บรรยากาศที่ เนี่ยเข้ามามันจะเป็นบ้านหลัง บ้านหน้าบ้านชนกัน บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้า สี่ โอเค ตอนนี้ก็ รอลูกค้ามาเปิดประตูรับ เดี๋ยวพอถึงเวลาทำงานแล้วก็ เอ่อ ต้องหยุดสักพักนึงก็จะมอเกน <laughs> โอเคแค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันสวัสดีจ้า